ทางด้านของสสฝ่ายรัฐบาลก็ได้ดำเนินการเอาผิดกับสสฝ่ายค้านที่ขึ้นไปขัดขวางการทำหน้าที่เช่นกันนะครับซึ่งเราจะไปตรวจสอบกันนะครับว่าทางด้านของฝ่ายรัฐบาลนั้นได้ดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับจากคุณจารุพันธ์กุลดิลกสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณจารุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณนันทวัฒน์ค่ะ
ครับคุณจารุพันธ์ครับจากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะครับทางด้านของฝ่ายรัฐบาลเองได้มีการดำเนินการอะไรไปบ้างครับกับบรรดาสสฝ่ายค้านที่แสดงพฤติกรรมสร้างความวุ่นวายอย่างที่เห็นในภาพเมื่อวานนี้ก็มีการฉุดกระชากนะครับแขนของประธานสภาด้วยนะครับรวมไปถึงการดึงเก้าอี้ของประธานสภาด้วยตรงนี้มีการดำเนินการอะไรไปบ้างครับ
ค่ะก็เราได้ดำเนินการ2ส่วนนะคะประการแรกก็คือว่าสสก็เข้าชื่อกันนะคะเพื่อให้ตรวจสอบจริยธรรมของสสที่ได้
ครับ
กระชากแขนท่านประธานสภานะคะแล้วก็รวมทั้งดึงเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยลงจากบัลลังก์ไปเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องให้
ครับ
ทางฝ่ายกิจการรัฐสภาเนี่ยได้ตรวจสอบกับสสกลุ่มนี้ค่ะแล้วก็ประการที่2เนี่ยเราได้แจ้งความไปยังสน.ดุสิตนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่ประทุษร้ายนะคะแล้วก็ได้ทำท่าข่มขู่ท่านประธานให้ลงมาจากบัลลังก์นะคะแล้วก็มีการ ดึงแขนเสื้อนะคะตรงนี้เนี่ย คนที่ประทุษร้ายแล้วก็ข่มขู่ว่าจะประทุษร้ายอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยนะคะขัดขวางการทำงานของรัฐสภาเนี่ย เขาเรียกว่ามีความผิดฐานกบฏค่ะ
ครับ อย่างในแต่ละขั้นตอนอย่างการตรวจสอบจริยธรรมมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้ ยื่นไปที่ประธานรัฐสภานะคะเบื้องต้นเนี่ยประธานรัฐสภาก็จะต้องรับเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องต่อไปยัง กิจการรัฐสภาเพื่อที่จะให้ตรวจสอบจริยธรรมซึ่งตรงนี้เป็นข้อกฎหมายอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะตรงนี้ ว่าสสผู้แทนราษฎรเนี่ยควรจะมีพฤติกรรมอย่างไรนะคะก็จะต้องเป็นบทบัญญัติที่จะมีคำสั่งจากประธานรัฐสภาอีกต่อหนึ่งในส่วนของการที่ ฟ้องร้องไป ยังสน.ดุสิตอันนี้นะคะก็เป็นคดีอาญานะคะก็ว่าด้วยประมวลกฎหมายอาญาหมวดที่2ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรค่ะ
ครับ ครับอย่างวันนี้ก็อย่างการแจ้งความไปยังสน.ดุสิตอย่างที่คุณจารุพันธ์บอกไว้ว่าเป็นการขัดขวางการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับตรงนี้มีโทษรุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 นะคะถ้าผู้ใดเนี่ยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัตินะคะอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการหรือให้ใช้อำนาจเนี่ยนิติบัญญัติดังกล่าวไม่ได้เนี่ยนะคะผู้นั้นกระทำผิดฐานกบฏต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตมีโทษหนักมากนะคะอันนี้
ครับ
เป็นโทษซึ่งดิฉันคิดว่าประชาชนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ทราบ ในบทบัญญัติกฎหมายประมวลอาญานี้ดิฉันจึงขอวิงวอนทางสื่อช่วยกันเผยแพร่นะคะเพื่อไม่ให้สสฝ่ายประชาธิปัตย์หรือว่าแกนนำพันธมิตรก็ตามเนี่ยไปยุยงปลุกปั่นนะคะดังที่เราได้เห็นนะคะว่ามีการ ให้สสประชาธิปัตย์เนี่ยขึ้นไปปราศัยนะคะแล้วก็ปลุกระดมให้ประชาชนเนี่ยบุกเข้ามาในรัฐสภาตรงนี้เนี่ยมีโทษรุนแรงมากดิฉันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากขึ้นอีกเราปล่อยให้ กลุ่มพันธมิตรเนี่ยได้เข้าไปในทำเนียบเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะเหตุการณ์มันกำลังจะเกิดซ้ำซากอีกแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยซึ่งโทษเนี่ยมีสถานเดียวซึ่งหนักมากค่ะ
ครับ ครับขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่คุณจารุพันธ์ได้บอกไปก็คือผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา113ใช่ไหมครับต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือไม่ก็ประหารชีวิตใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ฉันก็คิดว่าประชาชนเนี่ยไม่รับทราบแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการขู่ว่าจะบุกเข้ามาในรัฐสภาอีกนะคะก็เชื่อว่าในสสประชาธิปัตย์เนี่ยเนื่องจากผู้ดิฉันได้ไปแถลงข่าวเนี่ยสสประชาธิปัตย์เนี่ยก็ลดบทบาทตัวเองลงมาไม่กล้าใช้ความรุนแรงในรัฐสภานะคะเพราะเราก็ได้ฟ้องร้องไปแล้วก็ใช้ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาแทนตรงนี้ก็ต้องให้วิงวอนไปผ่าน
ครับ ครับ
สื่อต่างๆนะคะว่าประชาชนเนี่ยโปรดอย่าหลงกลนะคะผู้ที่ยุยงส่งเสริมท่านกำลังจะทำความผิดที่รุนแรงมากที่เข้าฐานกบฏเนี่ยค่ะ
ครับหลังจากที่มีการไปแจ้งความต่อสน.ดุสิตตรงนี้หลังจากนี้ไปเราต้องดำเนินการอะไรต่อไหมครับ
ก็ทางสน.ดุสิตก็ได้รวบรวมหลักฐานนะคะแล้วก็คงจะต้องสอบสวนภาพวิดีโอต่างๆก็ได้มีการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้มีภาพการกระชากท่านประธานลงมาจากบัลลังก์ชัดเจนนะคะ
ครับ
ในทางต่างประเทศเนี่ยถ้าผู้ใดเนี่ยนะคะ ไม่อนุญาตให้มาแตะเนื้อต้องตัวเนี่ยนะคะเราไปแตะเนื้อต้องตัวเขาเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือเข้าขั้นประทุษร้ายแล้วหลังจากนี้ทางตำรวจก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงได้มีการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ
ครับ ถามคุณจารุพันธ์นิดนึงนะครับว่าเจตนาของสสฝ่ายค้านนั้นถือว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ชุมนุมยังไงบ้างครับ
ก็ชัดเจนค่อนข้างชัดเจนนะคะมีการที่ โพกผ้า
ครับ
นะคะรายการสายล่อฟ้าเนี่ยนะคะตัวสสเองเนี่ยสสเทพไทยเนี่ยก็โพกผ้า
ครับ
ช่องบลูสกายเข้ามาเลย แล้วก็แจกผ้าโพกหัวให้กับกลุ่มประชาชนที่มาประท้วงอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสสหลายคนเนี่ยนะคะ ออกไปนะคะ ไปทักทายพูดคุย แล้วก็กวักมือกวักไม้เรียกให้เดินมาตามมาอะไรเนี่ยนะคะ ก็มีการบันทึกภาพไว้เรียบร้อยแล้วมีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นแล้วก็ค่อนข้างยอมรับหลายคนขึ้นเวทีโฟนอินเข้าไปอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
ชัดเจนว่ามีการเคลื่อนไหวทั้งในสภาและนอกสภา อันเนี้ยเขาเรียกว่าคนกลุ่มน้อยไม่เคารพกติกาบ้านเมือง
อืม
เป็นการเหตุการณ์ซ้ำซากที่พยายามล้มล้างระบอบประชาธิปไตย อันนี้คือสาเหตุของความไม่สงบในประเทศมายาวนานมากแล้วนะคะ
ครับ
ขณะนี้กำลังกลับมาจุดเดิม แล้วดิฉันคิดว่าพวกเราควรจะให้จบสิ้นกันไปสักทีแล้วเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ครับ และอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับทางด้านของคุณจารุพันธ์เองจะมีการดำเนินการอะไรเพิ่มเติมไหมครับเนื่องจากว่าทางด้านของสสพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีการตะโกนโห่ร้องและก็รวมถึงขว้างปาเอกสารใส่บัลลังก์ของประธานสภาครับ
เพราะวันนี้ก็ได้รวบรวม ภาพในการประชุมสภาวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะมีการขว้างปาสิ่งของใส่ท่านประธานสภานะคะ
ครับ
อันนี้คือการประทุษร้ายชัดเจนนะคะ โดยนายแพทย์วรงค์เนี่ยนะคะแล้วก็ ดิฉันก็คิดว่าจะยื่น เพิ่มเติมเข้าไปกับหลักฐานเดิม ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะต้องเข้ามาสอบสวนค่ะ
ครับเอาละครับเบื้องต้นตรวจสอบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคุณจารุพันธ์กุลดิลกนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนั่นก็เป็นท่าทีนะครับของทางฝั่งรัฐบาลที่ได้มีการไปดำเนินการใน2ส่วนนะครับอย่างที่คุณจารุพันธ์กุลดิลกสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้บอกไว้นะครับคุณนพวรรณส่วนแรกก็คือมีการตรวจสอบจริยธรรมแล้วก็ส่วนที่2ก็คือการไปแจ้งความดำเนินคดีกับสน.ดุสิตนั่นเองนะครับซึ่งก็เข้าข่ายนะครับความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ค่ะ
113 นะครับระหว่างโทษจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็ประหารชีวิตนะครับเนื่องจากมีการยุยงส่งเสริมแล้วก็ข่มขู่ประธานประทุษร้ายประธานนะครับขัดขวางการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติครับ
ค่ะรวมไปถึงวันนี้นะคะอย่างที่คุณจารุพันธ์บอกก็คือได้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของภาพด้วย โดยเฉพาะนะคะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะคะที่มีการโยนแฟ้มเอกสารขึ้นไปบนบัลลังก์นั่นเองค่ะ